เฮ้ยเฮ้ยเอายิงยิงโอ้ยโอ้ยข้ามคานโอ้โห
ออนออนออน
โอ้โหยิงแจกบอลให้พ่อมึงไงยิงไปไหนนะโอ้โหกูรอกูรอบราซิลยิงเข้ามานานแล้วกูจะรอเต้น
ไม่เรื่อง อย่า อย่าใช้อารมณ์เนี่ยโอ้เหรอ
เออ
อืม
โอ้กูไม่รอแล้วกูเต้นเลยดีกว่า เนม่า
มันไม่เข้าเต้นเพื่ออะไรเนี่ย ดีใจอะไรเนี่ย ผมอยากเต้นขนาดนั้นเลย
จะเต้นอะไรนักหนาฮะจะเต้นอะไรนักหนา
ฮะ ก็กูอยากเต้นนะ
อยากเต้นบอลยังไม่เข้าจะเต้นอะไร
ฮะ โอ้โหมันยิงไม่เข้าสักทีอ่ะไม่ได้เต้นเนี่ยเต้นแบบเนม่า
เนม่ามันห่วยอย่างนี้จะเต้นอ๋ออย่างนี้
เนม่า
อ๋อ
เนม่าเฮียนี่มันแบงค์คิด โอ้โหเอียงซะขนาดนี้
แม่งถีบเข้าซี่โครง
เออเอา
ก็เขาอยากเต้นนะ
เอางี้ต้าอยากเต้นใช่ไหมครับต้าอยากเต้นใช่ไหมครับ
ยิงไม่เข้าเออ เออ
ถ้าต้าอยากเต้นนะครับต้าไปงานนี้ครับผมเดี๋ยวงี้เลยกล้องอยู่นี่เดี๋ยวเรากลางนี้เลยนะ
อ่ะ อ่ะมา
อ่ะชวนไปงานครับผม
ไปที่ไหน ครับผม
ปาร์ตี้คอนเสิร์ต Dirty Dancing ครับผม
อ่าครับผม
ไปจะพบกับ ทาทายัง
ใคร
ทาทายัง
อ่า
เจสเซเตอร์
เจ็ตเซตเตอร์
เจสเซเตอร์
Tattoo Colour
แทททูคัลเลอร์
แท็กทูคัลเลอร์
ก้านคอขับ
ก้านคอครับ
ดีเจล็อกซี่จูน
ดีเจลักซี่จูน
ล็อกซี่จูน
เจมนทน
เจพุทธมณฑล
มนทนพอไปทำหายสารยารถติดวันที่
อ๋อมณฑล อ๋อ
สิบเก้ากรกฎาคมนี้
สิบเก้ากรกฎาคม
ที่ บี ซี ซี Hall เซ็นทรัลลาดพร้าวครับผม
ครับผม
บัตรราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทไปหาซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
อ่า อ๋อ
โอ้โห
ตกวันวงละสองร้อยบาทโอ้
ต้องรีบไปซื้อ โอ้โหถูกมากเลยช้าหมดอดเต้นนะครับผมอ่า
ครับผมเต้นกันแบบ non-stop กันเลยทีเดียว
อ่าแบบไหนแบบไหนแบบนี้ป่ะอ่าซ้อมเลยป่ะ
เต้นไปเลยถ้าอยาก อ่ะถ้าอยากเต้นแบบต้าเต้นเลยเชิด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 
ไม่ดูบอลแล้วมา
มากูเล่าให้กูเล่า พอใจยังพอใจยังเดี๋ยวไป
ขึ้นห้องไปเอาสูตรกันเลยเฮ้ย
ไม่เต้นเฮ้ย
เต้นสิเออเออ